สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ wanisa Style มีเมนูอาหารจานผัดมาฝากอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะผัดผักรวมๆค่ะ กับอกเป็ดรมควันนะคะ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายละสำหรับอกเป็ดที่ซื้อมานะคะ ผักของเราในวันนี้ก็จะมีเห็ด มีถั่วลันเตา แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เราจะใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ผักทั้งหมดลงไปเลยค่ะว่าเพราะว่าทั้งสามอย่างเนี่ยก็ค่อนข้างสุกง่ายนะคะ เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยอ่าแล้วก็ผงปรุงรส ตัดน้ำปลานิดหน่อยน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ แค่นั้นละค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปเพื่อที่จะได้มีน้ำผัดเอาไว้กินอร่อยๆด้วยค่ะพอเราชิมรสให้ถูกใจแล้วนะคะ เราถึงจะใส่อกเป็ดรมควันค่ะ เพราะว่าอกเป็ดเนี่ยเขาสุกมาแล้วเนาะเราก็แค่เอามา หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเราก็จะเอามาใส่เป็นสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเร็วๆเลยค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ ผัดอกเป็ดรมควันผักรวมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและก็ทุกกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ